ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การนำเสนอผลงาน นวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ชื่อผลงาน เบญจธรรมโมเดล นักประวัติศาสตร์น้อย ผู้เสนอผลงาน นางสาวศิริรัตน์สมบัติภูธร ครู และนายธีระธรรมมุนีจันหอม ครูภูมิปัญญาท้องถิ่น โรงเรียนบ้านหนองค้าดารกานนท์วิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสกลนครเขตหนึ่ง รายละเอียดของผลงาน หนึ่ง ความสำคัญของผลงานหรือนวัตกรรมที่นำเสนอ สืบเนื่องมาจากการพบเห็นปัญหาที่เกิดขึ้นในการจัดการเรียนการสอนของห้องเรียนวิชาประวัติศาสตร์ พบว่า นักเรียนไม่ค่อยสนใจในการเรียนการสอนรายวิชาประวัติศาสตร์ เมื่อให้ทำแบบทดสอบหรือใบงาน นักเรียนจะทำมาพอส่ง หรือบางคนไม่ทำเลย ก่อให้เกิดปัญหาในเรื่องของคะแนนเก็บ พอครูตามงานสอบถามบ่อยๆ นักเรียนเกิดการต่อต้าน มีการโดดเรียน หนีเรียน จนกลายเป็นปัญหาของโรงเรียนและผู้ปกครอง ครูผู้สอนจึงเล็งเห็นปัญหาที่เกิดขึ้น และได้คิดค้นการเรียนประวัติศาสตร์โดยใช้โมเดล คือ เบญจธรรมโมเดล นักประวัติศาสตร์น้อย ซึ่งได้แนวคิดมาจากวิธีการศึกษาประวัติศาสตร์ ห้า ขั้นตอนของนักประวัติศาสตร์ ส่วนโมเดลเบญจธรรมแบ่งออกได้สองความหมาย คือ เบญจะมาจากภาษาบาลี แปลว่าห้า และธรรม ความหมายตรงตัว คือการทำงาน การลงมือทำ พอนำทั้งสองคำมารวมกันจึงได้เบญจธรรมโมเดล หมายถึงการลงมือทำเพื่อความสำเร็จ ห้า ขั้นตอน สอง จุดประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน สองจุดหนึ่ง เพื่อดึงดูดความสนใจของนักเรียนในการเรียนรายวิชาประวัติศาสตร์ สองจุดสอง เพื่อให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในการจัดการเรียนการสอนรายวิชาประวัติศาสตร์มากขึ้น โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ Active Learning สองจุดสาม เพื่อลดปัญหาการโดดเรียน หนีเรียน ส่งเสริมให้นักเรียนทำงานร่วมกันด้วยความสามัคคี รู้จักการคิด วิเคราะห์ ใช้เหตุผลในการทำงาน และรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น สาม กระบวนการผลิตผลงาน หรือขั้นตอนการดำเนินงาน ในขั้นตอนการผลิตผลงาน ทางครูผู้จัดทำได้นำเสนอโมเดลต่อผู้บริหาร แล้วนำโมเดลการเรียนรู้ลงสู่ห้องเรียน โดยห้องเรียนต้นแบบคือชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม หัวข้อเรื่องในการนำเข้าสู่โมเดล คือเรื่องที่นักเรียนให้ความสนใจในเบื้องต้น และเป็นเรื่องที่สามารถศึกษาได้ในชุมชนท้องถิ่น จึงได้หัวข้อ ดนตรีพิธีกรรมหมอเหยาชนเผ่ากะเลิง โดยมีวิธีการดังนี้ หนึ่ง การตั้งหัวข้อเรื่องที่จะศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ตั้งหัวข้อดนตรีพิธีกรรมหมอเหยาชนเผ่ากะเลิง สอง การรวบรวมหลักฐาน นักเรียนจะออกศึกษาค้นคว้าเก็บหลักฐานด้วยตนเอง โดยครูจะแบ่งกลุ่มให้นักเรียนออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ และแจกกระดาษบันทึกข้อมูลการเก็บหลักฐาน สาม การวิเคราะห์หลักฐาน นักเรียนทั้งสองกลุ่มจะนำหลักฐานที่ได้มาเสนอต่อครูและเพื่อนในห้องเรียน เพื่อร่วมกันวิเคราะห์หาความน่าเชื่อถือของหลักฐานนั้นๆ สี่ สรุป เมื่อครูและนักเรียนได้วิเคราะห์หลักฐานร่วมกันแล้วว่า หลักฐานชิ้นไหนมีความน่าเชื่อถือที่สุด จนได้ข้อสรุปที่ตรงกัน จึงส่งต่อไปยังขั้นตอนที่ห้า และ ห้า นำเสนอ ในขั้นตอนนี้ ครูและนักเรียนจะนำหลักฐานที่ได้มาจัดทำแบบนำเสนอ เช่น รูปเล่ม จัดบอร์ด หรือทำคลิปวิดีโอเผยแพร่ในช่องทางออนไลน์ต่างๆ สี่ ผลการดำเนินงาน ผลสัมฤทธิ์ และประโยชน์ที่ได้รับ นักเรียนให้ความสนใจในการเรียนรายวิชาประวัติศาสตร์มากขึ้น มีความสุขในการเรียนประวัติศาสตร์ ไม่หนีเรียน รู้จักการคิดวิเคราะห์ การใช้เหตุผล ในการทำงานร่วมกันกับเพื่อน การรับฟังผู้อื่น และได้ศึกษาสิ่งที่อยู่ในชุมชน ให้เกิดความรัก ความหวงแหน ในถิ่นฐานบ้านเกิด จนนำไปสู่การสืบสาน อนุรักษ์ และเผยแพร่ต่อไป ห้า ปัจจัยความสำเร็จ ห้าจุดหนึ่ง ด้านบุคคล นักเรียนมีความสุขในการเรียนวิชาประวัติศาสตร์ ครูมีความสุขในการถ่ายทอดความรู้ ส่งผลให้เกิดการบูรณาการด้านการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ สู่การหารายได้ระหว่างเรียน เช่น การศึกษาในเรื่องของดนตรีพิธีกรรมหมอเหยา ทำให้นักเรียนสามารถเล่นเครื่องดนตรีประกอบพิธีกรรมได้ จนได้รับจ้างเล่นในงานประเพณีหมอเหยาของชุมชน เป็นต้น ห้าจุดสอง ด้านหน่วยงาน โรงเรียนได้รับการชื่นชมจากชุมชน และได้รับการยกย่องในเรื่องของการเรียนรู้แบบบูรณาการรายวิชาประวัติศาสตร์ ให้เข้ากับศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น โดยได้เผยแพร่ต่อสังคมภายนอก คือการนำเด็กนักเรียนไปร่วมประเพณีต่างๆ และเผยแพร่ผลงานของนักเรียนทาง เฟซบุ๊ก แฟนเพจของโรงเรียน หก บทเรียนที่ได้รับ ข้อควรระวัง สิ่งที่พบและควรระวังในนวัตกรรมนี้ คือ ในขั้นตอนที่สอง การรวบรวมหลักฐาน ในขั้นตอนนี้อาจเกิดช่องโหว่ให้นักเรียนนัดหมายกันออกไปศึกษา เก็บหลักฐาน แต่ในความเป็นจริงอาจไปเล่นหรือไปทำในสิ่งที่ไม่ควร ก่อให้เกิดผลเสียต่อตัวนักเรียน ส่งผลมาถึงครู โรงเรียน ฉะนั้นในขั้นตอนนี้ครูผู้ใช้นวัตกรรม ควรนำพากำกับดูแล หรือหาวิธีการป้องกันอย่างรัดกุม รางวัลที่ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติในการบูรณาการการจัดการเรียนการสอน โดยใช้นวัตกรรมเบญจธรรมโมเดล ได้แก่ โล่ประทานรางวัล ผู้ทำคุณประโยชน์ และส่งเสริมวัฒนธรรมเชิงพุทธ จากเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออก ประเภทนักเรียน เด็กชายณัฐภาพ โทชัยคำ ประเภทบุคคลทั่วไป นายธีระธรรมมุนีจันหอม เนื่องในงานประเพณีรวมใจไทยกะเลิง และวัฒนธรรมชนเผ่า อำเภอกุดบาก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หากการนำเสนอผลงานเกิดข้อผิดพลาดประการใด กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณและสวัสดีครับ